เจอกับผมนะครับ นิ้งโหน่งบาร์HIMSANAM วันนี้เราจะพามาเยี่ยมชมนะครับ คาเฟ่หอมบาร์ โฮมบาร์ หรือจะเรียกอะไรดีแล้วแต่ แต่ที่ถูกต้องก็คือโฮมบาร์คาเฟ่ by เปิ้ลปทุมราช เดี๋ยวตามผมมานะครับ จะมาดู ชีวิตนักฟุตบอลซึ่งมีงานคู่ขนาน ของเขาในยามว่างจากการซ้อมบอลก็คือเปิดคาเฟ่ประเภทกาแฟนะครับ ตามมาตามมา
อ้าวพี่น้องสวัสดีครับ
สวัสดีครับปาล์ม ยังไงเป็นยังไงมายังไงเนี่ย
ก็พอดีมันเวลาว่างมันก็มีครับพี่ช่วงเช้าก่อนไปซ้อมบอลก็เลยลอง
อ๋อก่อนจะซ้อมบอล
ทำกาแฟ ลองหาสูตรกาแฟมาขาย
อันนี้คือสุขภาพคิดเองหรืออ๋อ
คิดเองคิดเองคิดเอง
แล้วมีอะไรแนะนำบ้าง
ก็
ลองดู
ทางร้านที่มีแนะนำก็มีทั่วไปครับก็มีอเมริกาโน่
อืมอุ้ย
ถ้า
น่าเห็นไหม
ท่านไงเรียบร้อยเลยเริ่มใหม่มาเนี่ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
<laughs> ไม่เป็นไรเนาะ ไม่เป็นไรพี่เดี๋ยวหนึ่งนี่กัน
เอาอยู่กันสองคน
ใช่อยู่กับสองคน
อยู่กันสองคน
เดี๋ยวค่อยไปตัด
อ๋อ
ก็ที่มีแนะนำก็นี่ครับเมกาโน่พวกเมกาโน่ส้ม
อือฮึ ครับ
กาแฟนมก็ทั่วไปก็เป็นพวกลาเต้พวกคาปูครับผม
ครับ อ๋อ
ครับ ก็จะประมาณนี้
แล้วมี ไอเดียที่จะขยายไหม
อ๋อไอเดียก็ตอนนี้ก็ ยัง
ขยายกิจการ หรือว่าลองดูตรงนี้ก่อน
ลองดูตรงนี้ก่อนว่า
อือฮึ
แนวทางมันจะเป็นใน ด้านไหน
ในด้านไหนอ๋อ
ครับผม
ว่าจะมาคุยเรื่องอะไร สักนิดนึงนะเดี๋ยวเชิญนั่งก่อนอยากจะถามปาล์มอ่ะ
ครับ
นะวันนั้นพี่ดูเทปการแข่งขันเนี่ย
ได้ครับ
มันมีอยู่ลูกหนึ่ง
อ่า
ที่ปาล์มยิงครึ่งสนามน่ะ
อ่า
ฟุกหรือเปล่า
อ๋อถ้า คนไม่รู้อาจจะฟุกแต่ถ้าผมโม้หน่อยก็
ใช่
ฝีมือแล้วกัน
อ๋อ
<laughs> แต่ว่ามันก็คือเกิดจากการซ้อมเพราะว่าเราก็เหมือนเวลาซ้อมเราก็ลองดู
อ๋อ
ลองยิงดู ลองยิงดูว่าระยะนี้น้ำหนักตีนเราได้ไหมหรือเราสามารถยิงแล้วมันมีลุ้นได้เป็นประตูไหมอะไรเงี้ยก็เกิดจากการซ้อม
อ่าฮะ อ๋อฮะ ก็คือในการฝึกซ้อมของปาล์มเนี่ย คือทำลูกลักษณะนี้บ่อยๆให้มันชิน
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
เพื่อเจอสถานการณ์จริงแบบที่ผ่านมา
อ่า ใช่เพื่อเจอบอลเราแบบนอกบ้านเราเน้นรับ
ครับ
แล้วเราโต้เราไม่มีโอกาสที่จะไปยิงในกรอบของฝั่งตรงข้ามอะไรเงี้ยเราก็ต้องเสี่ยงนี่คือลูกเสี่ยงแล้วกันพี่
อ๋อ อ๋อลูกเสี่ยง
เสี่ยงดูว่ามัน
แต่น้ำหนักดีนะ
อ่า
ยิงได้แบบพี่แบบมันฮุกลงเลยนะ
อ่าครับ
เห็นชัดๆเลยว่าลูกไปตุ้มพุ่งไปปุ๊บฮุกลงเลย
ครับ
ยิงดีมากวันนั้นยิงดีมาก
ครับผม
ก็เตือนผู้รักษาประตูทีมที่จะเจอกับแม่โจ้ไว้ก่อนเลยนะ กรุณาอย่าออกมาไกลไม่งั้นคุณก็จะโดนแบบนี้นะครับอันนี้เตือนไว้อีกอย่างหนึ่งนะฮะ
ครับ
ความรู้สึกเป็นไงบ้างกับการสตาร์ทเกมแรกของไทยลีก
ก็ รู้สึกมันก็ยัง ถามว่ามัน ยังไม่100%สำหรับ วิธีการเล่นหรือความเข้าใจ
ครับ
ของ
ภายในทีม
ภายในทีมเพราะว่ามันก็ยังมีผู้เล่นใหม่
อ๋อครับ ยังต้องจูนกันอยู่
ยังจูนกันนิดนึงแต่ว่าสุดท้ายแล้วผลมันออกมา ไม่เป็นไปตามเป้า ก็ต้องไปปรับปรุงแก้ไขแมตช์ต่อไป
ถือว่าประสบการณ์ของปาล์มเนี่ย ต้องเอาตรงนี้มาช่วยน้องๆที่ยังไม่เคยสัมผัสกับไทยลีก
ครับ
นะฮะ ตรงนี้นี่ช่วยได้เยอะไหม
ก็ถือว่าเราก็ยัง ก็ที่ผ่านมาเราก็ยังเราก็พอมีประสบการณ์ที่ ไปเรียนรู้กับคนที่เก่งกว่าดีกว่าอะไรเงี้ยได้มา
ครับ
ปรับปรุงสอนน้องในทีม
ครับ
แล้วก็มีพี่ที่คอยประคับประคองแล้วก็
อ่าฮะ
รวมกันเป็นหนึ่งแล้วก็ เนี่ยครับ
ครับพี่ก็คิดว่าคงมันเป็นเกมแรกอะเนาะ
ใช่ครับใช่
มันก็ยังจะมีอะไรติดขัดนิดหน่อยซึ่งจะต้องมาแก้ไขกันในแมตช์ต่อไป
ใช่ครับ ครับ
นะครับ แล้วก็ คิดยังไงเป็นมันไปไปมาๆยังไงถึงมาคิดทำร้านกาแฟเนี่ย
อ๋อ
ก็คือแบบ ปาล์มเป็นแนวคิดของปาล์มเองหรือว่าเบิ้ลปทุมราชที่เป็นคน แนวคิดนี้
อ๋อก็ด้วยหนึ่งผมเป็นคนที่ชอบดื่มกาแฟแล้วก็น้องน้องเบิ้ลก็
อ๋อ
ชอบดื่มเหมือนกันแล้วก็เหมือนผมได้ทำการขายแบบเป็นร้านเล็กๆแถว
ครับ
แม่โจ้บ้างพิษณุโลกบ้างที่บ้านบ้างอะไรเงี้ยแล้วน้องก็มองว่าอยากสร้างแลนด์มาร์คให้เป็นสักหนึ่งจุดให้เป็นเหมือนเป็นบ้านเรานะเป็น
อ๋อครับ ครับ ครับ
พี่น้องพ้องเพื่อนมาหาเราได้มานั่งดื่มกาแฟด้วยกันได้มานั่งเล่นกัน
อ่าฮะ อ๋อครับ
คุย คุยกันอะไรเงี้ยครับ
เบิ้ลนี่เตะบอลเป็นไหม
เบิ้ลก็เตะบอลเป็นแล้วก็ชอบเตะบอลมาก
อ๋อฮะ
ครับ
อ่าเพลงที่ดังที่สุด
ก็คือนั่นแหละครับก็คือถ้าคนได้ฟังเพลงก็คืออ้ายมีเหตุผลของเบิ้ล
อ้ายมีเหตุผลของอ้าย
อ้ายมีเหตุผลของเบิ้ลปทุมราชนะครับ
อ๋อครับ
ที่น้อง ที่มีฉายาของน้อง
อ่าฮะอ่าฮะ
มาโดยตลอด
ก็นี่คือ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเบิ้ลอยู่สโมสรไหน
ตอนนี้น้องได้
เกษตรศาสตร์หรือเปล่า
มีชื่อ ได้ชื่อ เล่นให้ทีมเกษตรศาสตร์ FC ครับในไทยลีก2เบอร์99
เบอร์99โอ้โหเบอร์ดีนี่
เบอร์ดีเบอร์สวยครับฝาก
เอาไปแทงหวยไหมได้ไหม
ก็ได้พี่ถ้ามันแม่น
ก็คุยกันพอหอมปากหอมคอนะครับไว้มีโอกาสเดี๋ยวก็คงจะได้มานั่งคุยกับปาล์มในเรื่องต่างๆนานา
ครับ ได้ครับ
แต่หลักๆก็คงจะเป็นเรื่องฟุตบอลนะครับเพราะว่า คนเชียงใหม่เนี่ยค่อนข้างที่จะรู้จักปาล์มรณชัยพงษ์พุทธาดีเพราะว่าอดีตก็คือนักเตะของเชียงใหม่
ครับ
FC นะครับ
ครับ
ก็ไม่ธรรมดา
จริงเหรอ
นะครับจริง
<laughs>
น้องผมคนนี้ไม่ธรรมดาครับบอกให้ โอเคครับ
เดี๋ยวนะฮะผมขอไปจบที่ ป้าสาวดีกว่าครับ
ครับ เชิญครับ
ขอแนะนำหน่อยนี่คือบาริสต้า นี่เป็นอะไรกับปาล์มครับ
เป็นแฟนผมเองครับ
อ๋อเป็นแฟนปาล์มครับก็ช่วยกันทำมาหากิน
ครับ เขาเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเก่งเรื่องการชงกาแฟ
อ๋อครับ
เรื่องพวกชาอะไรเงี้ยครับ
ฮะฮะฮะ ก็ดีนะครับคืออันนี้คือเขาเรียกว่างานคู่ขนานในระหว่างที่เรายังไม่ได้ไปซ้อมบอลมันมีเวลาใช่ไหมครับ
ใช่ครับ มันก็เหมือนเราก็ทำสิ่งที่ชอบ
สนุกชอบไปด้วย
ชอบไปด้วยแล้วก็เราก็สามารถดื่มได้ด้วย
ครับ
แล้วก็เพื่อนพี่น้องฟุตบอลแต่ละทีมที่มาเยือนหรือที่อยู่เนี่ยเขาก็ได้มาแวะเวียนมาเล่นด้วยมาเจอกันมาหากันมาอาจจะผมอาจจะไม่อยู่แต่พี่หรือเนี่ยนักฟุตบอลที่รู้จักกันหรืออาจจะเป็นแฟนคลับเบิ้ลหรืออาจจะเป็นคนที่ชื่นชอบแบบร้านกาแฟสไตล์นี้อะไรเงี้ยเพราะว่ามันก็ยังมีมุมให้ถ่ายรูป
อ๋อครับ อ๋อ ครับ รู้จักดีว่านี่คือร้านปาล์ม ครับ อ๋อครับ ครับ
ได้หลายๆมุมอะไรไม่แบบเป็นโซนแบบ
ใช่ใช่ใช่
โซนเดียวอะไรเงี้ยครับก็จะหลากหลายหน่อยนิดนึง
ครับ อ่าฮะ
<laughs> ครับ
ก็โอเคครับบรรยากาศนี่หน้าร้านก็สวยนะครับเดี๋ยวพี่ต้องขออนุญาตไปถ่ายรูปหน้าร้านนิดนึง
ได้ครับยินดีครับพี่ยินดีครับ
นะครับ ก็คงจะจบวันเท่านี้นะครับไว้โอกาสต่อไป
ได้ครับ
เราจะได้มาคุยกันอีก
ได้ครับยินดีครับพี่
นะครับ
วันเสาร์นี้เตะกับใครครับ
ครับ
วันเสาร์นี้เปิดบ้านแม่โจ้ยูไนเต็ดเจอกับเชียงรายลานาครับ
เตะกี่โมงนะครับ
เตะบ่าย4 โมงตรงครับ16 นาฬิกาครับผม
อ้าวไม่ใช่ 3:30เหรอเห็นบอก 3:30 ไม่ใช่เหรอ
3 โมงครึ่ง 3 โมงครึ่งแสดงว่าผมเริ่มมั่วแล้ว
ไม่รู้นะพี่เห็นในโปรแกรมบอก 15.30 นะฮะสนามอินเดียนินนะครับเราคอย
อ๋อไม่ ได้
แต่ยังไม่เปิดให้ใครดูเลยครับชมถ่ายทอดสดอย่างเดียวนะครับ
ติดตาม ครับยัง
ได้ครับใช่ครับ
ผ่านทางเพจของแม่โจ้แฟนคลับ
แม่โจ้แฟนคลับ
แม่โจ้ยูไนเต็ดครับ
แม่โจ้ยูไนเต็ดนะครับ
เราพบกันนะครับ
แล้วพบกันนะครับปาล์มครับขอบคุณมากครับปาล์มสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับพี่